สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาบำเพ็ญประโยชน์ทำความดี ให้แก่โรงเรียนสาพิทยาสรรนะครับ เราจะมาสอน เด็กๆ ให้ออกกำลังกายโดยใช้ท่าแม่ไม้มวยไทยเป็นท่าหลักนะครับ เชิญ พบกับภารกิจที่เราสามคนจะทำได้ในโอกาสนี้ครับ เชิญครับ ครับ อาจารย์ผู้ฝึกนะครับ คืออาจารย์นิกรครับ ทำหน้าที่สอนเด็กครับเทรนเด็ก ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ครับตามเรามาเลยครับ จริงจังน้องข้างหน้า น้องชื่ออะไรครับ
ประยุทธ์ครับ
ชลชิตนะครับ
ครับ
สนุกไหมครับกับ
สนุกครับ
กิจกรรมการออกกำลังกายที่พวกพี่มอบให้ครับ
สนุกครับ
ถ้ามีโอกาสจะให้พวกพี่มาอีกไหมครับ
อยากให้มาอีกครับ
ครับ พวกเราจะหาเวลาบ้างมาพบน้องและมาให้โอกาสดีๆกับน้องๆอีก นะครับ
ครับ
ครับผม
ได้หรอ
ครับ ครับภารกิจของพวกเราก็จบลงแค่นี้ครับ พวกเราดีใจมากที่มีโอกาส ได้มาให้ ความสุข ความสนุก และทำให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ สวัสดีครับ